สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศีธนู เดือน มีนาคม ถึงเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เรื่องที่สอง การเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เรื่องที่สาม การเดินทาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สี่ โชคลาภ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ห้า การเรียน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่หก ความรัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่เจ็ด การขายที่ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เรื่องที่แปด การขายบ้าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่เก้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีค่ะ เรื่องที่สิบ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังรับมือได้ ยังไหวอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ควร แต่ก็ไม่ประมาทนะคะ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบสาม เรื่องของที่อยู่อาศัย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบสี่ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบห้า การสอบเข้าทุกที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบหก การค้าขาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบเจ็ด การใช้หนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบแปด การเลิกกับมือที่สาม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สิบเก้า การติดทหาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ยี่สิบ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ แต่ก็หมั่นอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ เรื่องที่ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ยี่สิบสอง การออกจากเรือนจำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ยี่สิบสาม การมีลูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ยี่สิบสี่ ความสมหวัง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถึงนะคะ ก็แล้วก็ตัวเลขที่ถูกโฉลก ตัวเลขที่ถูกโฉลกของเดือนนี้นะคะ ตัวเลขที่ถูกโฉลกของเดือนนี้ ของเดือนนี้นะคะ ก็คือลองเสี่ยง ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูค่ะ ตัวเลขที่ถูกโฉลกก็คือ ของราศีธนูก็คือ เจ็ดห้าแปด ค่ะ เจ็ดห้าแปด ค่ะ ก็เอาเป็นว่าก็เอาเป็นว่าก็ <laughs> เอาเถอะค่ะ เอาเป็นว่าก็อะไรนะ ขอให้เขาเรียกอะไรนะ โชคดีแล้วก็ราบรื่นมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้ราบรื่นแล้วก็ร่ำรวยค่ะ ขอบคุณค่ะ เก้าค่ะ